สวน ฟาร์มจระเข้สวนสัตว์สมุทรปราการครับ นี่ครับ กำลังนำเที่ยว สมุทรปราการคนเยอะครับวันนี้ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยนี่พื้นที่ แอเรียด้านนอกครับรีวิวให้ดูก่อนเข้าในสวนสัตว์ครับ เนี่ยสวนสัตว์ พื้นที่จอดรถกว้างขวางครับ เยอะเลยเนี่ย สวนสัตว์ สมุทรปราการฟาร์มจระเข้ พาเข้าชมข้างในครับ เนี่ยครับหลังจากเข้ามาแล้วก็เนี่ยครับค่า ชมคนไทยก็เข้า ซื้อตั๋ว80 บาทครับ เข้ามาก็จะเจอพื้นที่ วันนี้มีแสดงโชว์อยู่ที่บ่าย 3 โมงครับ โชว์จระเข้ เนี่ยครับ ด้านในก็จะเป็น นี่สถานที่ลึกน้ำที่ขายน้ำ นี่สวนสัตว์สมุทรปราการฟาร์มจระเข้ครับ เยอะแยะเลย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์จริงๆพาเดินชมกันครับ นี่ภายในสวนสัตว์ สมุทรปราการครับ ฟาร์มจระเข้ สมุทรปราการ จะมีสัตว์ต่างๆครับให้ชมครับเช่นหมู มีหมู มีหมู มีที่นั่งเล่นประกวดภาพสิงโต สิงโต มีของเล่นทุกชิ้น100 บาท
เขาให้ตัวเดียวเขาให้แค่ตัวเดียวอันนี้ไม่เอานะอันนี้เห็นไหมในลูกโป่งเลยเยอะๆเลย
นี่ครับภายในสวนสัตว์สมุทรปราการครับ มีสัตว์ต่างๆให้ชมครับ เช่นงู งู งูนี่ก็งู นี่ก็สีอะไรงูอะไรอีกอะ นะครับงู ถ่ายรูปคู่กับเสือครับ ถ่ายรูปกับเสือ ถ่ายรูปกับเสือครับ รูปกับเสือ เสือตัวน้อยๆร้านนี้ครับ แล้วจะมีนก แก้วมาคอด้วย นก ก็มีหนู ถูกขังอยู่ในกรง คนเยอะแยะครับวันนี้คนเยอะมาก วันหยุดคนนักต่างชาติ มาเที่ยวเยอะเลย มีแพะวะเนี่ย แพะตัวเล็กๆครับ แพะ มีแพะด้วย แพะหรือแบ้เนี่ย
อะไรหมดแล้วค่ะ
น่าจะแบ้ <laughs> แบ้แพะ เยอะแยะเลย อาจจะมีนก ดูนกสวนสัตว์ กระต่าย มีกระต่าย มีม้า กระต่าย สนุกเลยครับเด็กๆ มีของที่ระลึก ของที่ระลึก ของที่ระลึก ครับ มีน้ำดื่มน้ำปั่นผลไม้ ควาย มีจุดเท้าวะนี่มีควาย มีม้า มีม้า แล้วก็มีหมูป่าหมูแคระ หมูแคระ หมูแคระหมูแคระ หมูแคระหมูแคระ มีม้าให้คนนั่งขี่เล่นครับให้เด็กๆขี่เล่น ขึ้นม้าบริการฟรีครับเด็กๆขี่ม้า เด็กขี่ม้า เด็กขี่ม้าสนุกเลยครับ สวนสัตว์ แพะ แบ้เมื่อกี้อันนี้แพะ แพะ แพะแพะ
เอาครับอยากให้คุณน้อยลองดูนำมือใส่ปากจระเข้ตัวนี้
น้ำพุ น้ำพุแล้วก็มีห่าน มีห่าน มีหมูแคะ หมูป่า หมูป่า มีห่าน เล่นน้ำกินน้ำอยู่
ของจระเข้หลับแล้ว
สวนสัตว์ มีศาลาพัก
หลับแล้ว
มีชมจระเข้ จระเข้ครับทีนี้ นี่ลานอาคารที่โชว์จระเข้ครับนั่ง นี่สบายสบายเลยครับตรง นี้ครับโชว์จระเข้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเอาตัวใหม่มา ตัวนี้หลับซะแล้ว
ตัวนี้ขี้เกียจตลอดเลย หลับตลอดเลยนะ
เอาละครับเดี๋ยวให้นักแสดงของเราตามหาจระเข้ขึ้นมากันอีก
คนเยอะครับวันนี้
มันก็นอนหลับมันให้มันนอนอยู่นั่นแหละมันแก่แล้ว มันแก่แล้ว
แล้วเวลามันนอนมันก็นอนอยู่แต่ตรงนี้เหรอ
มันนิ้วมันไม่ค่อยมีแล้วนะนิ้วขานิ้วเท้าหลัง
คนเยอะครับวันนี้คนเยอะ
ก็เดินดูมัน
เอาละครับลากมาแล้ว
เข้มาแล้ว
อ้าวดึง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ที่ฟัน
ฟันไม่ค่อยมีแล้ว
โอเค
จระเข้แก่แล้วเนี่ย
อ้าว
ที่บอกว่าฟันมันโยก หนูฟันมันนะ
อืม ครับไปเลย
เฮ้ย ไม่เลย
ฟันมันโยกแล้ว
โอเคครับยังอยู่ครบห้านิ้ว
นิ้วขาดข้าง นิ้วชี้ขาด
โอเค ลาก ลงไปแล้ว
เขาไม่เมื่อยเหรอหนักจะตาย
เอาละครับหนุ่มน้อยแมนยูบอกเอาตัวนี้เลยตัวใหญ่ๆเลย มาติดตามชมว่าจะทำอะไร
ละลายเลย
เฮ้ย
เรียกพี่สมภพเลยครับ
เรียกผมเหรอ
ครับ
ว่าเรียกคนนั่งอยู่ข้างบน
เรียกเขาเรียกพี่
มานี่เลย
เที่ยวเอามือใส่เข้าไปแล้ว
ครับผม
เที่ยวหัวใส่เข้าไปเลย
ไม่เอาหัวนี่นะใส่เข้าไป
ครับ
บ้าป่ะมันกัดนะ
ไม่กัดแล้ว
ไม่กัดได้กินไฟมืออย่างนั้นปุ๊บเลย
ตอนนี้ไม่กัดแล้ว
ไม่กัด
ครับ
ไม่งับ
เตรียมกล้องมาถ่าย
ใส่เอง
เอา
แบงค์ร้อยมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไปเก็บรางวัลก่อนโชว์ทีหลัง
ครับ
ไม่ เก็บแบงค์ร้อยก่อน
ไป เอาออกมา
บังคับ
เอาละครับเดี๋ยวให้หนุ่มน้อยสมภพนำหัวเนี่ยใส่เข้าไปในปากของจระเข้
เอาหัวใส่ปากจระเข้นะครับ
ใส่ดีๆสิ
เอาก็ใส่ดีๆแล้วไง
ใส่มือคนในรูปนู่นน่ะ
โอ้ย จะให้ใส่อย่างนั้นเหรอ
ครับ
หัวมันหนักนะ
ไม่หนักหรอก
เอาละครับนักแสดงเอาหัวใส่ปากอย่าเพิ่งโยนรางวัลลงมานะครับ ให้เอาหัวออกมาก่อน
ต้องตีปาก
โอ เคนะ
บอกว่าเขาจะเล่น
ใส่เลยนะ
เข้าไปเลย
หนักเหลือเกิน
อืม ดูไม่ได้ดูกลัว ตกใจหน้าตัวเอง
โอเค ออกอย่างปลอดภัย
ตบมือตบมือ
อุ้ย โอ้ย
ขอบคุณครับคนสวยให้แบงค์ร้อย ขอบคุณครับ
เฮ้ย บอกก่อนด้วย
อาการ10 บาท โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เลยครับ
เอาละครับเรามาติดตามชมอีกหนึ่งครั้งหนึ่งมุม
ครับ
อีกคนละครั้งหนึ่งมุม
ว่าโชว์แล้วเก็บตังค์ก่อน
โอเค
กำลังมากำลังมา แล้วเราค่อยโชว์ทีหลังเก็บตังค์ก่อน ขอบคุณครับแล้วเขาจะด่าเอาเก็บแต่ตังค์ เอามันโชว์ก่อนดีกว่า
ใส่ก่อนใส่ก่อน
อะไรเหรอ ขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนนี้
โอเคครับอย่าเพิ่งโยนลงมานะครับ
ขอใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งโยนลงมานะ
โอเคครับรีบโยนก่อนนะครับ
เอาอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว
กว้าง
โอเค ออกมาอย่างก่อนเลยนะครับหนุ่มน้อยโสด